สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวบ้านวังจานนะคะพี่น้องชาววาปีปทุมทุกๆคนเลยแล้วกันนะคะ สองตาคนนี้ที่มันเคยเดินเคียงข้าง สองแก้วที่เคย บ่เสียดายอยู่ดอกอายจ้า น้อง ตอนนี้เมื่อนี้มันเบิดเวลา จะพาอายบอกลา สู่สายตาของประชาชน บ่อยากให้ไผ แนมอายเป็นคนบ่ดีลืมสาหอยก็จะดี อย่าได้มีคำมาลวง น้องมันบ่รักจะยอมน้ำตาร่วงลอยก้าวขาออกไปพ้น จากน้องโจรที่ สอง ฮักปานดวงแก้วแพงปานตาน้องสิทำใจ ให้อายไปซา ไปหาเอาผู้ใหม่ ผู้หญิงในโลกมากมายที่ว่าน้องอายเอายังรอพี่ สองตาคนนี้ที่มันเคยมองตา ลบยิ้มกระซิบหัวใจ ตอบโลกว่าได้อีหลี อายมาช้าไป เลยต้องเสียใจจังสี ลืมสาห้องก็จะดีขอโทษอีหลี น้องมีผัวแล้ว ขอบคุณสำหรับเงินรางวัลที่รวมมาทำบุญน้ำกันมือดีนะคะ ขอบคุณพี่โน้ตนะคะ ขอบคุณน้องเอ ขอบคุณน้องๆ น้องหมวย น้องปามี่ น้องจอยนะคะ ทุกๆคนเลยแล้วกันนะคะ วันนี้น้องสีก็มานะคะ ที่เสียงสั่นๆก็เป็นอย่างนี้แม่หนาวหลายอยู่เทิงๆอยู่ข้างล่างหนาวปะคะ ถ้าหนาววันนี้ยังไม่มีผัวขอให้ทุกคนมีผัวทุกๆคนแล้วกันนะคะ บอกอายก็ได้ ว่าน้องมันมีผัวแล้วฮักปานดวงแก้วแพงปานตาน้องสิทำใจ ให้อายไปซา ไปหา ผู้ใหม่ ผู้หญิงในโลกมากมายที่ว่าน้องอายเขายังรอพี่ สองตาคนนี้ที่มันเคยมองตา ตกเดียวจากสิ่งหัวใจ ตอบรอก็ได้อีหลี อายมาช้าไป เลยต้องเสียใจจังสิ ลืมสาห้องก็จะขอโทษอีหลีน้องมีผัวแล้วลืมสาห้องก็จะ ขอโทษอีหลี น้องมีผัวแล้ว ขอบคุณมากมายสำหรับเสียงปรบมือแล้วก็ รอยยิ้มอันอบอุ่นสีมอบเป็นกำลังแรงใจให้ดอกอ้อทุ่งทองมือนี้นะคะมือนี้อยากบอกว่าอากาศหนาวพอในใจอาจสิหนาวแต่ร่างกายอุ่นอุ่นย้อนว่าพี่น้องนะคะ ชาวบ้านวังจานพี่น้องบ้านไกลเลื่อนเคียงพี่น้องชาวว่าปีปทุมมาร่วมกันสร้างบูรณะนะคะพระศรีอานอยู่บ้านอาจารย์สวัสดิ์สารคามมื้อนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์นะคะในฐานะที่ดอกอ้อทุ่งทองเป็นลูกศิษย์อีกผู้หนึ่งขออนุญาตอวยพรให้อยู่ดีมีแห้งให้อาจารย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นที่รักและเคารพของลูกศิษย์นะคะทุกๆคนอย่างนี้ตลอดไปนะคะยังไงก็ขอให้พี่น้องนะคะได้บุญหลายๆมากมื้อนี้นะคะอ่ะสาวอุบลมากมื้อนี้แม่บ่ได้เป็นลูกไผ่สารคามได้แม่ตอนนี้เริ่มกันเป็นใกล้สอนแล้วเป็นแค่เมียเก่าสาวอุบลสวยปะคะแม่